สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบสาม มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตรงกับวันศุกร์แรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ปีขานวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ นักแสดงสาวซุปตาจากค่ายช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับกับอดีตหวานใจไฮโซหนุ่มหล่อทายาทธุรกิจยานยนต์ระดับตำนานสยามกลการนะครับ คู่นี้เพิ่งประกาศเลิกลากันไปเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับแต่ก็มีกระแสลมพัดหวนหรือรักรีเทิร์นนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเป็นคลื่นวิทยุก็ประเภทชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับแฟนๆเลยขอมาบอกอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ ให้ทีว่าคู่นี้จะมีโอกาสรักรีเทิร์นหรือลมพัดหวนได้หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี นะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณอั้มพัชราภาไชยเชื้อ กับไฮโซพกประธานวงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันว่าคู่นี้จะมีรักรีเทิร์นหรือรักคอนเวิร์สนะครับคือต่างคนต่างไปนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์จากดวงชะตาทั้งสองคนกันนะครับ ขอเท้าความเรื่องราว story นะครับ รักร้าวของทั้งสองท่านสักนิดหนึ่งนะครับช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเริ่มมีกระแสข่าวรักร้าวนะครับของทั้งสองคนเนี่ย โดยมีเขาดาวนะครับปีนี้ไฮโซพกไม่ปรากฏตัวกับคุณอั้มพัชราภาเหมือนเช่นเคยแถมด้วยผู้จัดการส่วนตัวนะครับคุณเอสุปชัยศรีวิจิตรยังมอบเพลงอยู่ให้ได้ถ้าเขาไม่อยู่นะครับซึ่งก็คล้ายๆบอกเป็นในๆอะไรประมาณนั้นนะครับและมีกระแสรักร้าวโดยมือที่สามด้วยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องโดยมีอักษรมอม้านะครับเป็นนางเอกจากค่ายดัง และแล้วเมื่อวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ มีการโพสต์ใน ไอ จี ของไฮโซพกว่า เอ่อ เราได้เลิกกันมาสักพักหนึ่งนะครับหลังวันเกิดคุณอั้มพัชราภา ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เล็กน้อยนะครับเป็นการ confirm นะครับและยืนยันรักร้าวเป็นความจริงนะครับโดยกล่าวว่าที่ห้าที่ผ่านมานะครับห้าปีคุณอั้มเป็นที่เอ่อเป็นคนที่ผมรักและดีกับครอบครัว และตัวเองนะครับเป็นผู้หญิงที่รักผมให้รักและให้เกียรติมาโดยตลอดนะครับเรื่องมือที่สามไม่มีหรือแม้แต่จะคิดระหว่างคบหาดูใจกับคุณอั้มนะครับ ที่ต้องเลิกลากันมาจากเหตุผล ของเราทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูไทม์ไลน์นะครับเส้นทางความรักของทั้งสองคนนะครับอดีตหวานใจแต่ละคนมีใครบ้างนะครับเริ่มจากไฮโซพกก่อนนะครับประธานวงพรประภานะครับคบกับคนคนแรกคือคุณน้ำชา ชีรณัฐยูสานนท์นะครับคบหาดูใจกันอยู่ราวๆสักสามปีสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันด้วยเหตุผลของคนทั้งสองคนนะครับโดยกล่าวว่าไร้มือที่สามคนที่สองนะครับคุณวุ้นเส้น วิริธิภานะครับภักดงภักดีประสงค์นะครับหลังจากเลิกลากับอดีตสามีชาคริตแย้มนามนะครับโดยมีภาพไฮโซพกกับวุ้นเส้นปรากฏร่วมเฟรมแต่การกับตาลปัตรเล็กน้อยนะครับเพราะคนที่จีบคุณวุ้นเส้นกลับเป็นน้องชายของไฮโซพกนะครับ คนที่สามนะครับคุณมิวนิษฐาจิระยั่งยืนอดีตนางเอกหน้าหวานปัจจุบันนั้นสมรสกับทายาทตระกูลค้าทองคำแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้วนะครับโดยมีภาพไฮโซพกกับคุณมิวนั้นไปนั่งทานข้าวด้วยกันสองต่อสองแต่ว่า ก็ออกมาอธิบายว่านะครับความสัมพันธ์แบบพี่น้องนะครับ จากคุณมิวนะครับและคนที่สี่นะครับก็คือคุณอั้มพัชราภาไชยเชื้อซึ่งผ่านการคบหาดูใจกันมาถึงห้าปีเลยทีเดียวเชียวนะครับก่อนที่จะประกาศเลิกลา มาดูในส่วนของคุณอั้มพัชราภาบ้างนะครับคบกับคนคนแรกคือคุณหนึ่งนะครับคุณนาวินต้าคบหาขณะยังไม่ได้เป็นซุปตานะครับโดยฝ่ายชายกำลังโด่งดังในขณะนั้นแต่ก็คบหากันได้ไม่นานนักนะครับด้วยเหตุผลของคนรอบข้างคุณนาวินต้านะครับ คนที่สองนะคุณต้าบาร์บี้นะครับปิ๊งกันในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องเฟกโกหกทั้งเพนะครับก็คบหาดูใจกันนานอยู่ราวสามปีเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ฝ่ายชายจะถูกจับได้ว่ามีกิ๊กนะครับ คนที่สามคุณต๊อดศินะนะครับหนุ่มรุ่นน้องห่างกันกับคุณอ้ำเจ็ดปีเลยนะครับแล้วก็คบหากันอยู่เจ็ดปีเลิกเลิกลากันเพราะปัญหาไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆบ่อยๆนะครับ คนที่สี่นะครับคุณโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์นะครับคบหาดูใจกันอยู่ราวๆสักสามปีนะครับแต่ก็ต้องเลิกลาด้วยเช่นกันเพราะฝ่ายชายนั้นเสน่ห์แรงนะครับใครๆก็เข้ามาในชีวิตหลายคนเลยนะครับ คนที่ห้านะครับคบกันหาคบหาดูใจกันอยู่ถึงห้าปีเลยนะครับคุณแอมพิธานด้วยปัญหาเลิกลาก็คือไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับคนที่หกนี้คุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริมหากิจสิรินะฮะทายาทธุรกิจหมื่นล้านนะครับแบรนด์เนสกาแฟคนนี้จะเพื่อนหรือแฟนก็ดูงงๆนะครับผมว่าสองคนนี้ก็งงๆเหมือนกันนะครับจะจะเป็นยังไงดีนะฮะและคนที่เจ็ดนะครับ ไฮโซฟุกฟุกนะครับทายาทธุรกิจอัญมณีแถวหน้าของเมืองไทยนะครับคู่นี้ก็คบกันสักไม่นานนักประมาณสักครึ่งปีนะครับก็ต่างคนต่างไปคนที่แปดนะครับคุณกันชลัดทายาทธุรกิจโรงงานพลาสติกและของเล่นส่งออกนะครับก็คบหาดูใจกันอยู่ช่วงสั้นๆนิดหนึ่งนะครับและคนที่เก้าคือ <coughs> ขออภัยฮะคุณจิมมี่นะครับทายาทธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แถวหน้าของเมืองไทย คู่นี้ก็ ระยะสั้นๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่างคนต่างไปจนมาสุดท้ายคือคุณไฮโซพกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาทั้งสองคนกันว่าจะมีรักรีเทิร์นหรือไม่นะครับไฮโซพกประธานวงพรประภานั้นเกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตรงกับวันจันทร์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ปีชวด ในทางสากลเป็นปีฉลูนะครับยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้ายังเป็นปีนักษัตรเดิมท่านผู้ชมด้วยนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบเจ็ด ปี สิบ เดือนกับ ยี่สิบหก วันย่าง สามสิบแปด ลักษณะวันเกิดเป็นคนวันจันทร์นั้นจิตใจดีอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารรักศิลปะแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเดือนเกิดมีดาวอังคารกุมเนี่ยทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งกล้าได้กล้าเสียนะครับไม่ชอบการรอคอยตัดสินใจเร็วมาดูที่เรื่องราวความรักและคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับความรักดาวศุกร์นะครับ ถือว่าอยู่ในโฉลกที่ดีเลยนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นมนตรีในทางทักษะแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ฐานสิบสี่จักรพรรดินะครับแข็งแกร่งนะครับมั่นคงครอบครัวพันธุจุดนี้ก็ดีเช่นกันนะครับเพราะพันธุเป็นมนตรีในทางทักษะ มั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวพุธนะครับและยังไปกระทบพระยังแปลว่าความลงตัว ปัตตานีคู่ครองนั้นดวงชะตาจะได้คู่อยู่ทางไกลหรือต่างประเทศนะครับ ตามโฉลกเลยครับเพราะปัตตานีไปกระทบพระเกศและปัตตานีนั้นไปกระทบนาวังนะครับจะได้คู่มีเกียรติหรือมีทรัพย์เพราะปัตตนิไปกระทบสุภะนะครับคู่นั้นจะมีอายุใกล้เคียงกับเจ้าชะตาด้วยเหตุที่ปัตตนิไปกระทบอัตตะนะครับ จะว่าไปแล้วดวงชะตาของไฮโซพกเนี่ยเรื่องราวความรักคู่ครองนั้นอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเลยครับเรื่องปัญหานั้นมีน้อยมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าได้คู่คนทางไกลหรือต่างชาตินะครับดวงชะตาแบบนี้ถ้าแต่งแล้วถือว่ามีความนิ่งเลยนะครับมั่นคงไร้ปัญหาด้วยนะครับแล้วก็โง่เฮงไม่มีปัญหาเรื่องคู่นะครับ มาดูในส่วนของคุณอั้มพัชราภาไชยเชื้อเกิดเป็นที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันอังคารขึ้นหกค่ำเดือนอ้ายปีมะเมียอายุปัจจุบันคือ สี่สิบสี่ ปี หนึ่ง เดือนกับ แปด วันอายุย่าง สี่สิบห้า นะครับมาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับความรักไปกระทบอุตสาหะก็เหนื่อยเรื่อยนะครับดาวความรักไปกระทบอริรักนี้มีแต่อุปสรรคนะครับมั่นคงครอบครัวพันธุไม่สมบูรณ์พันธุไปกระทบวินาศนะครับมีปัญหาพันธุไปกระทบพินะต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลามั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับจุดนี้ไป ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นดาวบาปเคราะห์แล้วยังไปกระทบมหาโจรนะครับมักมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวคู่ครองความรักปัตตนินั้นมีทั้งดีทั้งเสียนะครับข้อดีคือปัตตนิซ้อนสิบเอ็ดได้คู่มีทรัพย์ปัตตนิไปกระทบมหาอุปถัมภ์คู่ส่งเสริมการงานนะครับข้อเสียหลายจุดนะครับจุดที่หนึ่ง ปัตตนิไปกระทบมรณะถ้าแต่งมีโอกาสหย่าร้างปัตตนิซ้อนด้วยสิบเอ็ดถ้าแต่งมีโอกาสแต่งมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับที่สำคัญโงเฮงนะครับสวยแต่อาภัพเรื่องความรักและคู่ครองด้วยโหนกแก้มที่สูงสองข้างและใบหน้าเรียวรูปไข่อย่างที่เคยบอกว่าดวงชะตาของคุณอ้ำนะครับเรื่องความรักกับเรื่องงานนั้น เดินสวนทางกันแบบคนละขั้วเลยนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับคุณอั้มเกิดวันอังคารนะครับไฮโซพกเกิดวันจันทร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ครัวเรือนก็กลางๆนะครับไม่เด่นแต่ก็ไม่เสียคุณอั้มนั้นมีเดือนเกิดเป็นดาวอาทิตย์ไฮโซพกเป็นดาวอังคารในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ศัตรูคู่ศัตรูแปลว่าสัตว์ตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับไฮโซพกมีจุดเสียหายเรื่องความรักคู่ครองมั่นคงครอบครัวนั้น น้อยมากที่แทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนคุณอั้มนั้นจุดเสียหายสามจุดนี้เสียหายทุกจุดนะครับโดยเฉพาะ ในดวงชะตาของไฮโซพกนั้นจะได้คู่ที่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับคุณอั้มได้ไอ้คู่ที่มีอายุมากกว่านะครับถึงจะดีนะครับคุณอั้มในดวงชะตาคู่โฉลกนะครับปัตตนิไปกระทบปิตานะครับต้องคู่มีอายุนะครับแต่นะครับคุณอั้มนั้นมีอายุมากกว่าคุณ ไฮโซพกถึงเจ็ดปีเนี่ยมันไม่เข้าโฉลกกับไฮโซพกนะครับอันนี้ ในดวงชะตานะครับมาดูช่วงอายุจรนะครับ คุณอั้มนั้นปัตตนิเป็นกาลกณีในปีจรคือช่วงอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าธันวาหกห้าถึงธันวาหกหกเรื่องคู่ครองจะกลับมาคืนดีกันนั้นถือว่ายากยิ่งหรือเป็นไปไม่ได้นะครับ ในส่วนของไฮโซพกเนี่ยช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดตุลากุมภาหกห้าถึงกุมภาหกหก จะมีปัญหาเรื่องคู่ หรือเพศตรงข้ามนะครับด้วยเหตุที่ปัตตนิไปกระทบนาวังแปลว่าความพลัดพรากแล้วซ้อนด้วยพระเกศเนี่ยเรื่องราวจะมาแบบฉับพลันทันด่วนและที่สำคัญช่วงอายุนี้นะครับปุตตะเป็นสีโอกาสรักครั้งใหม่เป็นไปได้สูงนะครับคือประมาณกุมภาหกห้าถึงกุมภาหกนี่แหละที่สำคัญช่วงอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้ากุมภาหกหกถึงกุมภาหกเจ็ดปัตตนิเป็นกาลกินีในปีจรช่วงนี้ ปิดประตูรักรีเทิร์นนะครับกับคนรู้ใจเดิมนะครับพอจะขมวดปมนะครับเรื่องราวรักรีเทิร์นของทั้งสองคน ดังนี้นะครับคู่นี้พื้นดวงชะตาไม่โฉลกกันหลายจุดนะครับ ในคู่เนี่ยในดวงในไฮโซพกเนี่ยจะต้องได้คู่ที่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับส่วนคุณอั้มนั้นต้องได้คู่ที่มีอายุมากกว่านะครับแล้วก็วันเกิดนั้นพอไปวัดไปวาแต่เดือนเกิดนั้นถือเป็นคู่ศัตรูไม่ดีนะครับช่วงอายุจรนั้นคุณอั้มอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าเนี่ยประมาณธันวาหกห้าถึงธันวาหกหกเรื่องคู่มีปัญหาโดยตรงนะครับโอกาสกลับมาคืนดีนั้นยากยิ่งจนถึงไม่มีนะครับด้วยปัตตนิเป็นกาลกินีในปีจร ไฮโซพกนั้นช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดคือประมาณสักกุมภาหกห้าถึงกุมภาหกหกมีปัญหาเรื่องคู่ครอง เอ่อมีความพลัดพรากแบบฉับพลันทันด่วนนะครับช่วงอายุนี้เหมือนในชีวิตจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาแล้วหรือกำลังจะเข้ามานะครับที่สำคัญไฮโซพกนั้นช่วงอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าประมาณสักกุมภาหกหกถึงกุมภาหกเจ็ดเรื่องความรักเก่าถือว่าปิดประตูตายเลยนะครับด้วยเหตุที่ปัตตนิเป็นกาลกินีในปีจรนะครับท้ายนี้นะครับต้องขอบอก เอฟ ซี ของคุณอั้มและท่านผู้ชมว่า คู่นี้โอกาสรักรีเทิร์นเป็นไปได้ยากยิ่งจนถึงไม่มีนะครับและที่สำคัญทั้งคู่มิใช่คู่แท้ต่อกันนะครับทุกทางนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พบกันก็ด้วยบุญวาสนาจากกันก็ด้วยบุญวาสนาเช่นเดียวกันนะครับอย่างน้อยระหว่างเส้นทางนะครับก็ทำให้ทั้งสองคนและแฟนๆมีความสุขเก็บความทรงจำที่ดีไว้นะครับ มีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือว่าเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดท่านใดนะครับที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่าสองร้อยคลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ